เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันศุกร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ 2025 หัวข้อ ต่อสู้มารร้าย ปฏิเสธสิ่งขัดขวางความก้าวหน้าของท่าน ข้อพระคำหลัก ยากอบทที่ 4 ข้อที่ 7 7 เพราะฉะนั้น พวกท่านจงนอบน้อมต่อพระเจ้า จงต่อสู้กับมาร แล้วมันจะหนีท่านไป อ่านพระคัมภีร์ กิจการ บทที่ 13 ข้อที่ 6 ถึง 12 6 เมื่อเดินไปทั่วเกาะจนมาถึงเมืองปาโฟสแล้ว ก็พบชาวยิวคนหนึ่งซึ่งเป็นนักเล่นคาถาอาคมและเป็นผู้ทำนายเท็จชื่อ บาราเยซู 7 อยู่กับผู้สำเร็จราชการชื่อเสอร์จิอัส เปาลุสซึ่งเป็นคนฉลาดรอบรู้ ท่านเชิญบารนาบัสกับเซาโลมาเพื่อจะฟังพระวจนะของพระเจ้า 8 แต่เอลีมาสนักเล่นคาถาอาคม เพราะชื่อของเขามีความหมายอย่างนั้น ต่อต้านบารนาบัสกับเซาโล พยายามจะไม่ให้ผู้สำเร็จราชการเชื่อ 9 แต่เซาโลที่มีอีกชื่อว่าเปาโลเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ จ้องดูเอลีมาส 10 แล้วพูดว่า เจ้าเป็นคนเต็มด้วยอุบายและสิ่งเลวร้ายทุกอย่าง เป็นลูกของมารร้าย เป็นศัตรูต่อบรรดาความชอบธรรม เจ้าจะไม่หยุดความพยายามทำทางตรงของพระเจ้าให้เขวไปหรือ 11 บัดนี้จงฟัง พระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะลงโทษเจ้า เจ้าจะเป็นคนตาบอดไม่เห็นดวงอาทิตย์ไปชั่วระยะหนึ่ง ทันใดนั้นความมืดมัวก็เกิดกับเอลีมาส เอลีมาสจึงคลำหาคนให้จูงมือไป 12 เมื่อผู้สำเร็จราชการเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นก็เชื่อ เพราะอัศจรรย์ใจในคำสอนเรื่ององค์พระผู้เป็นเจ้า เนื้อหา ในยอห์น บทที่ 14 ข้อที่ 12 พระเยซูคริสต์ตรัสว่า 12 เราบอกความจริงกับพวกท่านว่า คนที่วางใจในเราจะทำกิจการที่เราทำนั้นด้วย และเขาจะทำกิจที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีก เพราะว่าเราจะไปหาพระบิดาของเรา ในมาระโก บทที่ 4 ข้อที่ 35 ถึง 41 35 เย็นวันนั้น พระองค์ตรัสกับพวกสาวกว่า ให้พวกเราข้ามไปฝั่งโน้นเถิด 36 เมื่อลาจากประชาชนแล้ว พวกเขาจึงพาพระองค์ซึ่งประทับในเรือไป มีเรืออีกหลายลำตามไปด้วย 37 และมีพายุใหญ่เกิดขึ้น คลื่นก็ซัดเข้าไปในเรือจนน้ำจวนจะเต็มเรืออยู่แล้ว 38 ส่วนพระองค์กำลังบรรทมหนุนหมอนหลับอยู่ที่ท้ายเรือ พวกสาวกจึงมาปลุกพระองค์ทูลว่า พระอาจารย์ พระองค์ไม่ทรงเป็นห่วงว่าพวกเรากำลังจะพินาศหรือ 39 พระองค์จึงทรงลุกขึ้นห้ามลมและตรัสกับทะเลว่า จงสงบเงียบ แล้วลมก็สงบ พายุก็เงียบสนิท 40 พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่า ทำไมพวกเจ้ากลัว พวกเจ้าไม่มีความเชื่อหรือ 41 พวกเขาก็เกรงกลัวอย่างยิ่ง และพูดกันว่า ท่านผู้นี้เป็นใครกันหนอ ขนาดลมกับทะเลยังเชื่อฟังท่าน เมื่อเกิดพายุขึ้นในทะเลขณะที่พระเยซูกำลังนอนหลับอยู่ในเรือ และสิ่งแรกที่พระเยซูทรงทำคือสั่งห้ามลม นั่นหมายความว่าท่านสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าการสั่งห้ามลมได้ พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราทรงเป็นลูกแกะของพระเจ้า แต่พระองค์ยังเป็นสิงโตแห่งยูดาห์ด้วย เป็นเรื่องจริงที่ท่านควรอ่อนโยนเหมือนนกพิราบ แต่ไม่ควรเป็นเช่นนั้นเมื่อท่านต้องจัดการกับซาตานและบริวารของมัน ในขณะที่อยู่บนโลก พระเยซูทรงอ่อนโยน แต่เมื่อพระองค์เข้าไปในวิหารและเห็นสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ที่นั่น พระองค์ก็ทรงคว่ำโต๊ะและขับไล่พ่อค้าออกไป แน่นอนว่านั่นไม่ใช่การกระทำที่อ่อนโยน ท่านที่รัก ท่านเป็นวิหารของพระเจ้าผู้สูงสุด เมื่อท่านเห็นสิ่งใดพยายามขัดขวางท่านจากการบรรลุเป้าประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตของท่าน ท่านต้องไม่ทำสิ่งนั้นอย่างอ่อนโยน ท่านต้องต่อต้านในทันที อิสยาห์ บทที่ 54 ข้อที่ 17 กล่าวว่า 17 อาวุธทุกชนิดที่ทำขึ้นเพื่อต่อสู้เจ้าจะไม่ชนะ และเจ้าจะพิสูจน์ว่าลิ้นทุกลิ้นที่ลุกขึ้นต่อสู้เจ้าในการพิพากษานั้นชั่วร้าย นี่คือมรดกของบรรดาผู้รับใช้ของพระยาเวห์ และการให้ความยุติธรรมต่อพวกเขานั้นมาจากเรา พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ กล่าวอีกนัยหนึ่งว่าพระเจ้าให้มรดกท่านในการกล่าวประณามลิ้นใดๆ ที่กล่าวโทษท่าน ท่านสามารถกล่าวต่อต้าน ต่อสู้ หรือปฏิเสธสิ่งใดก็ตามที่พยายามขัดขวางความก้าวหน้าของท่าน อย่าอ่อนโยนกับความเจ็บป่วย โรค หรือความไม่แข็งแรงใดๆ และความขัดสนในชีวิตและครอบครัวของท่าน ประเด็นดำเนินการ ใช้เวลาต่อไปนี้เพื่อปฏิเสธสิ่งใดก็ตามที่ท่านไม่ต้องการให้เกิดขึ้นในชีวิตและครอบครัวของท่าน